กับ สามสิบหก บทเพลงที่คุณเคยได้สัมผัส ร่วมขับขานโดย ยี่สิบเจ็ด ศิลปินที่คุณคุ้นเคย รวมเป็นบทเพลงที่ลงตัวบนความแตกต่าง ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉัน เพลงของเธอ เพลงของเรา
ไผโทรมาโน คือเว้านำเขามวนแท้ จังแม่นบ่แค่ อ้ายคนนั่งเฝ้ากอซอ ยิ้มใส่มือถือทั้งตาทั้งอือดัดเสียงเอียงคอ คุยงานอีหยังกะดออายนั่งรอน้องบ่เห็นใจ สัญญาลืมไว้ อยากได้มือถือจันจอ จำได้บ่น้อเจ้าว่าสิบ่แจกเบอร์ใคร อายดิ้นรนหาซื้อมือถือมาฝากน้องตามใจ มือถือที่อายซื้อให้บัดนี้ทำไมมีแต่เบอร์เก่า อายทนนั่งเฝ้า ตอนที่เขาโทรมาจีบน้อง มืนตามองมองเบิ่งน้องรับสายผู้บ่าว มือถือคือมือสามเปิดช่องให้คนนั้นจีบเจ้า เครื่องอายเบอร์เขาคิดแล้วเศร้าน้ำตาไหล คลอไผโทรมาโน ฟังเสียงลอดสายใจกลาง ผู้ชายคนนั้นสำคัญกว่าอายแม่นบ่ อย่าเว้าดนหลายซอยวางสายจากคราวได้บ่ บ่แม่นกีดกันดอกน้องเพียงอายอยากขอกล่าวคำอำลา ไผโทรมาโน ฟังเสียงหลอดสายใจกลาน ผู้ชายคนนั้นสำคัญกว่าอายแม่นบ่ อย่าเว้าดนหลายซอยวางสายจากคราวได้บ่ บ่แม่นกีดกันดอกน้อเพียงอายอยากขอ กล่าวคำอำลา ไผโทรมาโน ฟังเสียงหลอดสายใจกลาน ผู้ชายคนนั้นสำคัญกว่าอายแม่นบ่ อย่าเว้าดนหลายซอยวางสายจากคราวได้บ่
เพลงนั่งเฝ้าเขาจีบนะครับเพลงของหนุ่มหน้ามนน้องเต๋าภูสินทร์นั่นเอง
ใช่
ถูกต้องแล้ว
นะฮะ
แล้วต้นเพลงนี่ก็มีเสียงกีตาร์นำมาด้วยพอได้ยินเสียงกีตาร์นี่ก็นึกถึงพี่อุ่นของเราเลย
นะฮะ
ทำไมล่ะน้องลี่
ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ skill การเล่นดนตรีนี่เลิศมากคุณทอม
อ่า
ใช่ไหม
คือ คือทุกครั้งที่เราอ่านรายการมันเผือกเผาเนี่ยเวลาช่วงว่างเขาจะไปนั่งดีดกีตาร์
ค่ะ
ใช
เออ
เหมือน่นักร้องนำมานะ
ใช่ไกลๆเนาะ
อ๋อนักนักร้องนำนี่คือร้องเพลงเหรอ
นำคีย์ไปไกลเลยอ่ะ นะเออ
ผมจะบอกอย่างนี้นะฮะประสบการณ์ทางดนตรีผมไม่ค่อยมีหรอกไม่เคยเรียนเลยแต่เคยมาเรียนในรายการเนี่ยแหละ
อืม ใช่วันนั้นคุณทอมไม่ได้มาเนาะเอล่ลี่กับพี่อุ่นนั่นเอง
ก็คือ ใช วันครูนะฮะมีโอกาสก็คือพี่โกไข่เนี่ยมาสอนพี่กับน้องลี่เป่าขลุ่ย
ค่ะ อืม
อ่า
นะครับซึ่งสนุกมาก
นี่เลย
เอาโน้ตโน้ตแรกก่อนหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
สองสาม
เป็นเทปแรกๆเลยอ่ะ
ๆใช่ตอนนั้น
ฉากยังขาวอยู่เลยอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีเงินเซ็ตฉากเลย
เอาโน้ตที่สองขึ้นเอานิ้วก้อยขึ้น
เสียงคุณได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดออกมาไหมนั่นแหละของพี่อุ่น
นี่
โอ้ยนี่เริ่มได้แล้ว
นี่คือเป็นเทปที่คนดูรำคาญที่สุดเลย พี่อุ่นขนาดขนาดไม่ต้องร้องเพลงนะแค่เป่ายังผิดคีย์
เฮ้ยแต่เทปนั้นสนุกมาก
นี่ก็ได้ครับ อ่าปล่อยหมดเลย
อ
ก็ได้เหมือนกัน
ืมอันนี้เหมือนเหมือนเป็นโดเรมีฟาซอนใช่ไหมฮะ
โดเรมีฟาโซลาทีโด
ผมผมผมยังไม่ค่อยโดดเท่าไหร่
คือถามมันรู้แต่ตัวเองไม่รู้
<laughs> หมายหมายถึงหมายถึงยังไม่ค่อยเริ่มโดดเท่าไหร่
พี่บอกให้นะพี่บอกให้นะนี่อุ่นพี่บอกให้เลยผู้ชายด้วยกันนะบอกให้เลยพักผ่อนเยอะๆ แล้วนิ้วจะมีกำลัง
อ่าใช่นี่
นิ้ว ถ้าพักผ่อนน้อยเนี่ยนิ้วจะไม่มีกำลังแค่นั้นเอง
ผมมีผม
คิดไรเปล่า
ไม่ได้คิดพี่โกไข่ผมมีวิธี
อ่ะ
ไปพันทิปเลย เอามาแผ่นหนึ่ง โดแน่ๆสอนดนตรีไทยไงเอามาเปิดดู
อะไรมันคืออะไร อ๋อ
อ่ะตัดเลยฮะ
อ่
อ๋อ
ตัดเลยฮะ
า รับรองได้เสียงโดดดีๆเลย
ทำไมอะทอมสนุกออก
มุกเงียบฮะมุกเงียบฮะ
ดีมากเลย
อันนี้ก็เป็นพื้นฐานก่อนนะฮะหลังจากเริ่มเรียนไปแล้วว่า
ออกฮะ พอเลยพอเลย
ทำไมคะคุณทอม
พอเลยพอเลย
สนุกออก
สนุกสนานมากวันนั้นใช่
อิจฉาสิอิจฉาสิ
มุกมุกเงียบมากเดี๋ยว
ฮะ
ถ้าเป็นไปได้นะความจริงแล้วอยากจะเอาแบบภาพประมวลอะว่าแบบว่าเราเล่นมุกแป้วไปกี่มุก
อย่างนั้นอย่างนั้นเวลาไม่พอ
บอกเลยโอ้โหมุกเงียบมากเมื่อกี้เราดูเงียบมากมุกอะไรแผ่นอะไร
เขาเรียกว่าคุยเล่นกันแต่ว่าผ่มบอกเลยวันนั้นผมได้ความรู้เรื่องเรื่องดนตรีเยอะมากพี่โกไข่เก่งมาก
ใช จนจนทุกวันนี้ก็เล่นกีตาร์ดีแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ก็
ใช่อันนี้ดีแล้วเหรอ
เอ้ยอันนี้พูดจริงเพราะตั้งแต่พี่โกไข่มาสอนพี่อุ่นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเห็นพี่อุ่น
ค่ะ
เล่นแบบตลอดเลยถือขลุ่ยเล่นตลอดวันก่อนเห็นถือขลุ่ยในห้องน้ำนี่เห็นเสียง
อืม อืม
เราไม่ได้คุยแล้ว
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นแปรงฟัน
อ๋อแล้วกดชักโครกด้วย
อ๋อ
ใช่บ้วนน้ำอยู่
อ่านะฮะ
อ่านะฮะ
อ่ามีอะไรต่อเนี่ยวันนี้
พูดถึงพี่โกไข่ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่า
เป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่เรียกว่าทรงคุณวุฒินะครับ
อืม
พูดถึงเรื่องทรงคุณวุฒิของเราแล้วเนี่ยนะฮะเราเรียกว่ารายการของเราเนี่ยมีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเลยก็ว่าได้
โอ้โห
พี่นางสิริพร
ใช่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
คือไม่ใช่ว่าเป็นทรงคุณวุฒิอะไรหรอกคือแบบว่าเ
อืม
ค่ะ
ป็นแบบว่าผู้เฒ่าพี่แก่
หนักกว่าอีก
หนักเหรอ หมายถึงว่าเป็นผู้ที่แบบว่าเป็นพี่ที่อยู่อยู่ของเอ่ออยู่กับแกรมมี่โกลด์เรามานาน
อ่า ครับ
เออ
แล้วแกว่ามี
อ่า
นี่เลยนี่เลย
ความแบบโอ้โห
อันนี้ต้อง โยงไปหาอาจารย์สลาคุณวุฒิ
คุณภาพยาวนานนะ
ใช่
ที่บอกว่าอยากให้แฟนๆย้อน
ปูชนียบุคคล
ย้อนเวลาไปที่ปริญญาใจ
โหยิ่งยิ่งเยอะยิ่งเยอะไปเรื่อยๆเลย
ที่พี่นางมีชื่อมาที่มาอยู่แกรมมี่โกลด์อะไรเนี่ยอยากให้แฟนๆได้ฟังแบบแบบนั้นบ้างแบบเก่าๆบ้างอะไรเงี้ย
เทปนี้เราเปิดรู้สึกจะเป็นปริญญาเจ็บ
ก็มาร้องแบบ
ปริญญา
ออกแนว
เปิด เอ็
เจ็ด
แนว
ม วี ใช่ไหมคะ
อืม
สตริงนิดๆลูกทุ่ง
อืม
เราจะจำชุดได้สีม่วงม่วง
ผสมเพื่อชีวิตบ้างแต่ทีนี้มามาปีเนี้ยชุดที่สิบหกเนี่ยชุดปริญญาเจ็บเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพอไปถามครูก็บอกว่าย้อนย้อนวันวานไปย้อนเวลาไป
ใช่ อืม อ๋ออืม อืม
จากอดีตไปสู่ปัจจุบัน
back to basic
ค่ะใช่
อืม
มันคืออะไร
มันคือนี่แหละฮะอดีตอดีต
พี่นางพี่นางคิดเหมือนหนูเลยค่ะคิดเหมือนกันเลยว่าคืออะไร
เอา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 คุณเอาง่ายๆนะ
มัน อ่า
พี่นางเรียนสูงนะพี่นางเรียนสูงหนูต้องเอาง่ายๆหนูต้องเอาง่าย
ครับ อ๋อฮะมันคือนี่แหละฮะย้อน
เอาง่าย
ๆคือนี่
จากอดีตมาถึงปัจจุบันอ่า
ย้อนจากอดีตไปถึงปัจจุบัน
ใช่
ย้อนอดีตมาหาปัจจุบัน
ครับ
ย้อนปัจจุบันไปหาอดีตอ๋อเข้าใจหรือยัง
ถูกต้อง
ๆหนูงงเพิ่มค่ะ งงเพิ่มค่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าเข้าใจตรงกันนะฮะ
ตรงตรงกัน
แต่ว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านรวมไปถึงคุณอุ่นคุณทอมแน่นอนนี่นะฮะ
อืม น่ารักมากๆเลยพี่นาง
คือพี่นางน่ารักมากแล้วถ้าคุยเรื่องละครละครนะโอ้โหพี่นางนี่ดูทุกเรื่อง
ใช
อืม่
มาเจอเราครั้งแรกคือบางทีเนี่ยเราไปเล่นเป็นตุ๊ดแต๋วแล้วก็อ๋อถอดแว่นตาใครจำไม่ได้นะพี่
อืม
ค่ะ
นางเจอแล้วเธอเล่นละครใช่ไหมยังจำได้อ่ะ
ใช่
อ
เออ
พี่นางนี่คือละครเลยนะฮะ
ม ใช่แล้ว
เรียกว่าเป็น พี่ที่สนิทที่สุดของพวกเราเลยแหละ
ไม่ไม่ไม่ คือต้องบอกว่าพี่นางเขาดูแล้วเขาซึมซับไงแล้วคิดว่าเอ้ยเหมือนตัวเองเป็นนางเอกเป็น
อืม
character นั้น character นี้แล้วก็จะชอบพูดแบบว่าทำไมตอนจบพระเอกต้องแบบว่าจบอย่างนั้นจบอย่างนี้เขาจะพูดอยู่
อื ม อืม
อืม
สม่ำเสมอนะ
ใช
ค่ะ
เดี๋ยวรายการเราจบเขาจะพูดยังไงเราก็ว่าอีกที
่ <laughs> เดี๋ยวสิไม่ใช่นะฮะก็คิดถึงนะดูแล้วเราคิดถึงพี่นางจังเลย่นะฮะ
ใช พี่นางนี่เริ่มมาตั้งแต่โฟนอินเลย
ใช่
ใช
จนแบ่บได้มาเจอตัวเป็นๆในรายการ
อืม
จนออกนอกสถานที่ก็ยังเจอพี่นางอยู่
ใช่เจอตลอดนะฮะถ้าไป
คือจะ
อืม
ถ่ายพี่นางเนี่ยกล้องเหลือแบบว่าแบตแดงเราถ่ายพี่นางไม่ได้พูดเกินแน่นอน
ไม่พอแน่นอน
ใช่
คือจะมีเรื่องพูดคุยมาสม่ำเสมอไงแล้วก็เป็น
อืม
ค่ะ
ศิลปินที่แบบว่าเป็นไอดอลหลายๆคนเลยนะในค่ายของเราเนี่ยคือเป็นศิลปินที่เป็นไอดอลของศิลปิน
ครับ
ตัดออกเลยไหมคะตัด
ที่ตามตามหลังมาด้วย
<laughs>
นะฮะ
ใช่นะฮะเอาเป็นว่าพวกเราเคารพพี่นางแล้วก็คิดถึงพี่นางมากๆมี
อ่า
อ่า
โอกาสเจอกันใหม่กับเราสามคนแน่นอนนะฮะพี่นาง
ใช่แล้วนะฮะกับรายการมันเผือกเผาค่
เผือกเผาค่
ยังไม่จ
ะ
ะ
บยังไม่จบเดี๋ยวสิ <laughs> อ่ะพูดถึงพี่นางไปแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าเอ้ยวันนี้ไม่มีเพลงฟังเหรอ
อ๋อเหรอ ยังเหรอ อ่า
อื ม
มีนะฮะเพราะฉะนั้นให้น้องลี่จัดเพลงให้หน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะวันนี้เราเป็นเพลงของพี่สาวของเราบ้างดีกว่าที่แบบว่าคุณทอมชอบไปขอ
อืม
บองแตนอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ่นจนแบบประสบความสำเร็จแล้วได้มาทานแล้วเรียบร้อยกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าเริ่มต้นเจ้าชายลงท้ายเจ้าชู้นั่นเองคุณทอม
ใช ปลาร้าอืม
ค่ะ
อืม
ชอบมากๆเพลงทุกอย่างของพี่ตั๊กแตนทอมชอบมากๆ
ค่ะ
อืม
บองแตนเป็นยังไงกินแล้วก็อร่อยนะ
อ่า
อืมอร่อย
น้ำพริกนรกเป็นยังไง
ยอดเยี่ยม
กินแล้วก็อร่อย
อืม
อืม
เตาแตนเป็นยังไงกินแล้วกรอบกรุบกรับกรุบกรับ
ไม่ใครไปกินเตาไอ้บ้า
อ๋อเอาอย่างนี้อย่ามาไร้สาระกับอีฉันเลยค่ะไปฟังเพลงของพี่ตั๊กแตนกันเลยค่ะเริ่มต้นเจ้าชายลงท้ายเจ้าชู้ค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแอม
จ้า
เดี๋ยวผมจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะ ช่วงนี้อาจจะติดต่อผมไม่ได้
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไว้ยังไงผมจะติดต่อกลับไปเองนะ
จ้า ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยล่ะ
แอมอยากได้อะไรไหม เดี๋ยวผมซื้อไปฝาก
ไม่เป็นไรหรอก กลับมาเร็วๆแล้วกันนะ
จ้ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แอม แอมมาดูนี่สิแอมเรามีอะไรให้ดู
เจ็ดวิธีสังเกตผู้ชายเจ้าชู้
ใช่ ลองเช็คดูบ้างก็ดีนะ ผู้ชายสมัยเนี้ยไว้ใจยาก
เจ็ดวิธีสังเกตผู้ชายเจ้าชู้
เฮ้ยขอโทษครับ
ค่ะ
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ
ให้ลูกโป่งเป็นคำขอโทษแทนผมนะครับ
ร้านนี้ คงแพงมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่หรอกครับ ผมทำเพื่อคุณ ผมอยากให้คุณมีความสุข ผมรักคุณนะ
มันจะเร็วไปหรือเปล่า เราเพิ่งรู้จักกันเองนะ
ผมรักคุณจริงๆ รักคุณตั้งแต่แรกเห็นเลย
เดี๋ยวผมจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะ ช่วงนี้อาจจะติดต่อผมไม่ได้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าช่วงนี้คุณแบงค์ไปทำงานที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
เอาไม่นี่ครับเห็นคุณแบงค์ลางานไปต่างจังหวัดกับแฟนเขาครับ
ไปกับแฟน
ครับผมมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวผมจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะ
คุณแบงค์ลางานไปต่างจังหวัดกับแฟนเขาครับ
ช่วงนี้อาจจะติดต่อผมไม่ได้
คงสนุกใช่ไหมที่หลอกว่าคนคนหนึ่งพิเศษ คงภูมิใจที่เห็นวันนี้ฉันเหลือแค่เพียงเศษใจ เธอสร้างภาพจนฉันเชื่อจนไม่คิดเพื่อน้ำตาจะไหล รู้สึกคล้ายกับเป็นเจ้าหญิง ได้มาพบผู้ชายรักจริง และแสนดีเช่นเธอ คนแสดงบทนี้ตบตาผู้หญิงมาเป็นร้อยครั้ง พอได้สิ่งที่หวังก็ค่อยค่อยพายตัวจริงให้เจอ เปลี่ยนคนควงมาไม่ซ้ำกระทำความผิดซึ่งหน้าเสมอ
ใครอ่ะ
กว่าจะรู้ว่าเสียรู้เธอ หยดใสๆก็ไหลล้นเอ่อ
ฮัลโหล อ๋อแฟนบ้านใช่ไหมครับ
เพราะเธอหลายใจ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับ
เริ่มต้นเจ้าชายทำไมลงท้ายเธอเจ้าชู้อย่างนี้ อยากได้ทำดีได้แล้วทำเลวงานถนัดใช่ ไหม เธอสอนผู้ร้ายได้แนบเนียนและสอนบทเรียนได้บาดใจ เอาให้จำจนตายเลยใช่ไหม ไว้ใจคนเร็วเกินไปต้องเสียอะไรบ้าง
ผมอยากแต่งงานกับคุณจริงๆนะ
กลีบกุหลาบที่ฝันไม่โปรยสักวันบนทางรักนี้ เธอสวมบทบาทคนดีเพื่อเด็ดดอกไม้แล้วก็ทิ้งขว้างที่คิดว่าเธอรักมากที่จริงมากรักเพิ่งตาสว่างการไม่แคร์และคอยค่อยหา คือการบอกให้ฉันรู้ว่าหมดค่าให้เธอสนใจ เริ่มต้นเจ้าชายทำไมลงท้ายเธอเจ้าชู้อย่างนี้ อยากได้ทำดีได้แล้วทำเลวงานถนัดใช่ ไหม เธอสอนผู้ร้ายได้แนบเนียนและสอนบทเรียนได้บาดใจ เอาให้จำจนตายเลยใช่ไหม ไว้ใจคนเร็วเกินไปต้องเสียอะไรบ้าง คงแสดงบทนี้ตบตาผู้หญิงมาเป็นร้อยครั้ง พอได้สิ่งที่หวังก็ค่อยค่อยเผยตัวจริงให้เจอ เปลี่ยนคนควงมาไม่ซ้ำกระทำความผิดซึ่งหน้าเสมอ กว่าจะรู้ว่าเสียรู้เธอ หยดใสๆก็ไหลล้นเอ่อเพราะเธอหลายใจ
ทำไมเธอเลวแบบนี้
เริ่มต้นเจ้าชายทำไมลงท้ายเธอเจ้าชู้อย่างนี้ อยากได้ทำดีได้แล้วทำเลวงานถนัดใช่ ไหม เธอสอนผู้ร้ายได้แนบเนียนและสอนบทเรียนได้บาดใจ เอาให้จำจนตายเลยใช่ไหม ไว้ใจคนเร็วเกินไปต้องเสียอะไรบ้าง ไว้ใจเธอง่าย
คราวหลัง อย่าหลอกผู้หญิงแบบนี้อีก
อะไร สักอย่าง เริ่มต้นเจ้าชายทำไมลงท้ายเธอเจ้าชู้อย่างนี้ อยากได้ทำดีได้แล้วทำเลวงานถนัดใช่ ไหม เธอสอนผู้ร้ายได้แนบเนียนและสอนบทเรียนได้บาดใจ เอาให้จำจนตายเลยใช่ไหม ไว้ใจคนเร็วเกินไปต้องเสียอะไรบ้าง
กลับมานะฮะอยู่กับมันเผือกเผาวันนี้เทปพิเศษสามคนเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อเบรกที่แล้วพูดถึง skill การเล่นดนตรีของผมไปแล้วนะ
ถูก
อ่า
ฮะ
ต้อง
มาเบรกนี้นะครับหลายคนที่ดูรายการมันเผือกเผาเนี่ยจะได้เห็นแน่นอนว่าน้องสาวคนสุดท้องของเราครับคุณทอม
ค่ะ
อืม
เขาจะมี skill การเต้นออกมาตลอดเวลาเลย
คือเขาเต้นเกินมนุษย์มนาว่างั้นเถอะ
ใช่และท่าไม่เคยซ้ำกันเลยทีเดียว
แล้วตอน
และแต่หลังๆเริ่มซ้ำนะ
เริ่มซ้ำใช่ไหมหมดหมดแล้ว
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเขาประกาศหาแดนเซอร์
อ่า
นี่เลยตอนนี้หญิงลีติดต่อลี่มาแล้ว
ใช
เฮ้ยไปเป็นแดนเซอร์เหร่อ
ไปเต้นหน้าเวที แดนเซอร์เขามีอยู่แล้วจะไปทำไมล่ะ
ใช่นี่จะบอกอย่างนี้นะฮะว่าทุกเทปเนี่ยน้องลี่เขาจะใครสั่งให้เต้นเขาก็เต้น
อ่า
อืม
แต่มีอยู่เทปหนึ่งนะฮะเป็นเทปของพี่พีเสดิร์ด
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นไม่มีใครร้องขอเลยแต่อยู่ดีๆน้องลี่สะดุ้งองค์ลงเต้นขึ้นมาเลย
อ่า
อืม
นะฮะ
อะไรเงี้ยครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูซิ
ภาษาท้องถิ่นอีสาน
นี่ อ๋อ
ครับผม
อืม
เหนื่อยไหมครับพี่น้องพี่น้องชีวิตห่างๆ
เอ้รู้สึกเทปนี้จะมีมีผม
แบกมันไปสุดทางระวังจะหมดแรงเด้อระวังจะหมดแรงนะ
ใส่ชุดวินมอเตอร์ไซค์ด้วย
วางมาลงซะก่อนอะไรเงี้ยครับ
นะฮะ
อืม ใช่แต่ว่านอกจากท่อนนั้น
ทำไมที่ทำหน้าอย่างนั้น
ครับ เก้าอี้หมุน
อ๋อเก้าอี้ตก
โอเคครับเพลงมันสนุก
นอกจากที่ให้กำลังใจแล้วใช่ไหมคะยังมีจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกอีกด้วยพี่พีที่ท่อนที่แบบยาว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 
ครับ ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเออมันคืออะไรคะพี่พี
เนี่ยยาว ยาวๆก็คือเขาเรียกคำจำกัดความของความมันสุดๆของคนอีสานผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับจริงๆมีหลายคำแต่เลือกเลือกเอามาใช้เพลงนี้เพราะว่ามันมันถึงใจดี ยาวๆมาเฮลกันก่อน
อืม
อารมณ์มันมาใช่
มาแบบ มัน
ใช
ไหมลี่เมื่อกี้
หลุดมาสุ่ดเหวี่ยงกันหน่อย
เออมันต้องได้
มันได้ยินไม่ได้มันต้องมาตลอด
อะไรเงี้ยครับ
ใช
ยาวๆมาเดินมายาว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 ๆมาเดินมายาวขยันก็ต้องได้ดียังมีมือเป็นของเขาชีวิตไม่ยืดยาว
่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยาวยาวพี่น้องเด้อ
ไปไปเราไปกินมะเขือยาวข้างในไป ต้องเบรกเขาด้วย
ก็เลยครับ
มันน่ะ
ก็ดีนะครับครับ
เขาชอบเต้นคนนี้ฟัง
เออ
ครับ
เพลงพี่พีไม่ได้เต้น
เอ
ไม่
อ
อ้าวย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 าวด้วยยาวยาว
เอาละเอาละมานั่งมานั่งเวลาเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ๋อเหรอ ไม่เยอะเหรอ
อา
โธ่ ไห่นๆก็ไหนๆแล้วไงคุณทำ
นี่ก็เป็น character ของพิธีกรหญิงของเรา
ค่ะ
เรานี่เต้นไม่ห่วงสวยเลยนะเมื่อกี้ท่าอะไรอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้ชุดมันได้ไงอารมณ์มันมาทุกอย่างแบบได้หมดนะคุณทอมเนาะ
อ๋อ ถือว่าเลิศถือว่าเลิศท่าเต้นเลิศมากแต่ว่าตอนก่อนเต้นมีเมอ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 นะ
อืม แบบเออแบบ
เหมือนเหมือนมี
ฟันเย็น
เหมือนมีทีมงานบอกว่า เต้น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  อันนี้ก็ไม่รู้
ๆเราฟังคำสั่งอยู่
อ่ะตอนนี้เครื่องลี่ติดแล้วนะ
อ่า
ค่ะ
ฮะเราไปเปิดเพลงให้คุณผู้ชมเต้นไปพร้อมๆกับน้องลี่ดีกว่า
อ่า
นะครับเป็นเพลงใหม่ของพี่หญิงลีนะครับชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อืม
น้อยใจเพราะ I love you
ใช่นะฮะพร้อมจะเต้นกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อม
เราไปเต้นพร้อมๆกันสามคนเลยดีกว่าครับกับน้อยใจเพราะ I love you พี่หญิงลีครับ
ค่ะ
ใครๆก็ชอบเธอ ใครๆก็รักเธอ แต่เธอน่ะเหรอไม่รู้ว่าเธอเธอน่ะรักใคร ดูเราก็รักกันโทรคุยแทบทุกวัน แต่ปากเธอนั้นบอกรักใครกันฉันน่ะสงสัยจัง อารมณ์เธอดีดี เอาใจก็ดีดี ใครเจอแบบนี้ต้องรักแล้วสิ ใครเจอต้องระวัง ฉันเองก็รักเธอ จะเล่าให้เธอฟัง น้อยใจทุกครั้งก็รักเธอจังกลัวเธอไปนอกใจ โอ้ยอยากรู้อยากรู้ว่าเธอรักใคร ข่าวลือว่าเธอเป็นคนหลายใจ แค่รู้ก็ปีดปีดเกือบตายก็คนมันขี้น้อยใจก็เพราะว่า I love you I love you อยากให้ you love I แต่ว่า you love ใครฉันก็น้อยน้อยใจเพราะว่า I love you แค่ you miss you โอ้โหโอ้โห love you เลยน้อยใจ ให้รู้ love you เลยน้อยใจ ใครๆก็ชอบเธอ ใครๆก็รักเธอ แต่เธอน่ะเหรอไม่รู้ว่าเธอเธอน่ะรักใคร ฉันเองก็รักเธอ จนแทบจะบ้าตาย จะทนไม่ไหวเพราะว่าน้อยใจเพราะ I นั้น love you โอ้ยอยากรู้อยากรู้ว่าเธอรักใคร ข่าวลือว่าเธอเป็นคนหลายใจ แค่รู้ก็ปีดปีดเกือบตายก็คนมันขี้น้อยใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยอยากรู้อยากรู้ว่าเธอรักใคร ข่าวลือว่าเธอเป็นคนหลายใจ แค่รู้ก็ปีดปีดเกือบตายก็คนมันขี้น้อยใจก็เพราะว่า I love you I love you อยากให้ you love I แต่ว่า you love ใครฉันก็น้อยน้อยใจเพราะว่า I love you แค่ you miss you โอ้โหโอ้โห love you เลยน้อยใจ ให้รู้ love you เลยน้อยใจ I love you อยากให้ you love I แต่ว่า you love ใครฉันก็น้อยน้อยใจเพราะว่า I love you แค่ you miss you โอ้โหโอ้โห love you เลยน้อยใจ ให้รู้ love you เลยน้อยใจ I love you อยากให้ you love I แต่ว่า you love ใครฉันก็น้อยน้อยใจเพราะว่า I love you แค่ you miss you โอ้โหโอ้โห love you เลยน้อยใจ ให้รู้ love you เลยน้อยใจ